มันจะขึ้นเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อามหลอกพี่
อันนี้มันจะเป็นโซนผาของเขาอ่ะพี่ว่านะ
อ๋อนี่ก็สวยแล้วนะ
เออ กิมโป้ต้องมาแล้ว อ่าฮะ
เออยืนยัน
ยืนยัน กี่บาท190
พี่จ่าย โอ้จะไม่เชื่อ
กลัวมันกินมันกินกลัวมัน
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินค่ะ
ถูกค่ะปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ชาแนลค่ะ
ของแท้ด้วยนะ
โอเค
พร้อมยังคะ
พอแล้ว
พร้อมค่ะปากแดงแล้วมีแรงเดิน
ชาแนลอยู่ในถุงพลาสติก วันนี้เราจะขึ้นภูกระดึงกัน ตอนแรกเตรียมใจมาว่าลูกหาบหมดแน่ๆ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เวลา 10 โมงนะคะ เขามีลูกหาบเหลือ พี่อำกับพี่ เกดกันเลยรอดตัว แต่ว่าเรา กับเอ็กคนละใบ ประมาณ 4 กิโล คิดว่ารอดแหละ คิดว่ารอด รอดแน่ๆ ตื่นเต้นไหมคะ ฮัลโหล
ไม่เลยอะชิว
ไม่ตื่นเต้นเหรอ
ๆตื่นเต้นอะไร
แบบว่าได้เที่ยว
อ๋อตื่นเต้นมากครับ
ครั้งแรก
ตื่นเต้นมาก
เขาพร้อมมากแหละ ขอบคุณค่ะ ชิล
ชิวชิว
อันนั้นอะไรอะคะ
ป่าไผ่
ถึงแล้วซัมแฮก ถึงแล้วเหมือนถึงแล้วเปล่า ถึงซัมแรก
ถึงสำเร็จจ้ะ เท่านั้น
อย่างน้อยๆก็มาถึงซ้ำแรกแล้วนะคะ
ของพี่
ดูหน้าดิ
ร้อนเฉย นู่นคนนู้นนู่น
ทำปากเป็นตูดเลยนะ
ถึงแล้วแล้วมากินแตงโมแล้ว
ถุงมือหมวกก็มี
ซ้ำแพงแล้วจ้า กำลังมุ่งหน้าสู่หลังแปแล้วนะคะ
พอแล้ว
น้องอะไรอะ
เอามาปะวะ
มา
ดูด้วย
ไปพี่อำเดิน ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
ในที่สุดแสงอาทิตย์ค่ะ อีก 3.5 กิโลเท่านั้น
แค่ตรงนี้หนูก็นับว่าหนูถึงแล้วแหละ
นับ
ไอ้ นี่อยู่นี่ ถึงแล้ว ว้า
แล้วต้องเอากระเป๋าตรงไหนเหรอ ที่เต็นท์เลยใช่ไหมหรือว่าตรงนี้
ใช่ ที่เต็นท์
อ๋อ
เธอ อีกก้าวเดียวเท่านั้น
อ๋อเขาถ่ายป้ายนี้นี่หว่าเราบังเขาปะ
ไม่ ตบมือแล้ว เย้
ตบมือครับ
สุด เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง เราขึ้นตอน10 โมง 10 โมง 11 12 13 4 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะเราก็ขึ้นมาถึงโซนหลังแป ผู้คนมากมายมหาศาล เด็ก 3.5 กิโลเท่านั้นเราก็จะถึงเต็นท์
นี่คือท่าเดิน
แต่ธรรมชาตินะ
เดินธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมาก
ถึงจุดกลางเต็นท์แล้วจ้า แดดร้อนไหม
แดดร้อนมาก
อากาศก็
3:30ตอนนี้ถึงจุดกลางเต็นท์
เอ้า ถึงไวมาก
พี่อาร์ม
หนีอเมริกาทิ้งแล้วทิ้งไว้ข้างป่า
กำลังนินทาเลย
ฉันกลัวไม่รู้เพราะอะไร
ไปผาอะไรนะ
ผาอะไรกุดๆนะพี่เก๋
อันเนี้ยเหรอ
เออ
ผิดหมากแล้วก็ดู
หมาก หมาก
แบบกระดูกอะหมากลูกหมากแล้วก็กระดูก
หมากกูด
หมาก
หมากดูก
ระยะทาง2 กิโลเมตร
2 กิโลเมตร
อุ้ย
นี่รอยรถใหญ่นี่หว่า
ใช่ผานรก
ไม่สวยว่ะ
เดี๋ยวมา
มันเริ่มไม่สวยแล้ว
ใช่
คือถ้าเราไปอยู่อย่างเงี้ยอาจจะสวยแต่ทุกคนมันเยอะมันไม่สวย
ผู้คนนับล้าน เราจะไปไหนกันคะวันนี้
ไปน้ำตก
วันนี้เราไปน้ำตกกะฮะ
พี่เก๋ ระหว่างทางมีห้องน้ำปะเนี่ย
มีตรงผามี
มีคนมีปัญหาในการเข้าห้องน้ำกันอยู่2
สองสองอัน
คนด้วยกันนะคะ เพราะว่าแปลกที่คนเยอะ อากาศหนาว <laughs> โอเค แต่ว่าวันนี้เรากำลังจะไปเดินริมเส้นทางน้ำตกกัน แล้วก็ไปจบที่ผาอะไรนะ
ฮะลมสักค่ะ
ผาหล่มสักค่ะ โอเค
รีไซเคิลได้ไหมนี่ ได้
สภาพของเราในวันนี้ก็ยังชิลกันอยู่คือสองคนนี้ก็เทคยาวไปแล้ว ส่วนเรา
เทคยานะ
กับเอกก็คือไม่ได้
ถ้าไม่ไหวเรามี
ยา
เทค
ให้ค่ะ
ที่ว่าคือยาบ้าเทคยาบ้า
ใค รก็มีหรือยาบ้าเนี่ย
ไป
ไม่มีไม่ปวดเลยอ่ะ
ไม่ปวดจ้ะ สบายมาก
มันเป็นแบบแก้วๆนะ
หรือจริงๆแล้วเราอยู่บนทะเล
อ๋อ สวยมากอ่ะมันมีสองส่วนนี้นะคะ
เย็นเลยอากาศ
ไปได้นะเนี่ย
อยู่ที่ไหนอะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ติดชายแดนเขมรค่ะ อะไรคะสระแก้วไม่ขำ
คือ สระแก้ว
ไปดูสิคะ
สระแก้ว ฮะ
น้ำที่เป็นน้ำตก
ลองกินไหม
มันเป็นดินดำๆวะ
อาบน้ำนี่กันไหม
ไปบอกเขาถามเขาโทรหาผมกันใหญ่เลยผมรู้แล้วพี่
อ๋อโอเค
หลังจากที่เราเดินผ่านจากถ้ำไม่ใช่ถ้ำน้ำตก น้ำตกถ้ำใหญ่ เดินผ่านทุ่งหญ้าสวรรณาเมื่อกี้ ไม่มีคนเลยตอนนี้เรามาถึงผานาน้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะคะ แต่วิวที่เราเห็นก็ยังสวยอยู่มากๆเลย ผานาน้อยค่ะ แล้วเราก็มาถึงผาหล่มสักแล้วนะคะ มุมมหาชนคนมหาศาล
อืม
ค่ะ อย่างที่เห็น วันนี้ก็นักกีฬาจากกฟผ.นะคะ
ค่ะสีชมพูสีชมพู
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเรากำลังจะลงกันนะคะ ส่วนสุดท้ายแล้วพี่อำกับพี่เก๋ตัดสินใจที่จะแบกเพราะว่าเดี๋ยว อะไรนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวลูกหาบกับ
ลงไปถึงช้า
ลงไปถึงช้า ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้า
ไม่รู้ว่าเราลูกหาใครถึงก่อนกัน
กับอีก 5 นาที ดูคอยดูว่าเราจะถึงกี่โมงเหรอลงจากข้างล่าง ถึงแล้ว เย่เลยดิ เย่
ตอนนี้เวลา 11:55 น.ได้ลงมาจาก ยอดภูกระดึงลงมาถึง ทางเข้าแล้ว
เธอเหมือนรายงานสภาพอากาศเลยว่ะ เย้ เย้ เห็นพี่เก๋ไหม
นอกจากจะดูเป็นได้ดูไม่ได้
สวยเนาะ